สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการในส่วนของส่งไฟล์ PDF นะครับ ไปให้เพื่อนที่ในส่วนของ แชท Messenger กันนะครับ โดยเพราะว่าปกติในส่วนของ Chat Messenger จะส่งไฟล์ พี ดี จะส่งไฟล์ PDF ตรงๆไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการแชร์ไปกันนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของไฟล์ PDF ค่ะเอ่อเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมากันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผม เปิดในส่วนของไฟล์ PDF ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ไปที่ส่วนของ จุดสามจุดนะครับ ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุดสามจุดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าส่งไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาจากทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ Pop Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger กันได้เลยนะครับ ก็ทำการคลิก Messenger กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ Messenger แล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะมาเอ่อมายังในหน้าของแอปพลิเคชัน Messenger กันนะครับ หลังจากที่มาในส่วนของหลังจากที่มายังหน้าแอปพลิเคชัน Messenger กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการส่งนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังชื่อเพื่อนกันนะครับ ก็ทำการคลิกส่งกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการส่งไฟล์ PDF ไปให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ ตรวจสอบที่ เมื่อเรามาตรวจสอบที่ในส่วนของ Chat Messenger กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของไฟล์ PDF นะครับ ก็ได้ถูกส่งไปให้เพื่อนไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปนี้วิธีการ แชร์ไฟล์นะครับ PDF จากมือถือนะครับ ส่งให้เพื่อนใน Chat Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มี วิธีมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นค่อนข้างที่จะใหม่ล่าสุดในส่วนของ ในแชทในโน้ตแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ วิธีการสร้างโน้ตในแชท Messenger กันนะครับ ก็ สังเกตนะครับว่าในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็จะมีส่วนของข้อความนะครับที่แสดงขึ้นมานะครับ ก็อันนั้นแหละที่เขาเรียกว่าในส่วนของโน้ต ใน Messenger กันนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Chat Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเพิ่มจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของ แอปพลิเคชัน Chat Messenger กันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของเพื่อนนะครับ ที่จะมีในส่วนของข้อความขึ้นมากันนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวนี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ในส่วนของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าจะมีในส่วนของเอ่อเครื่องหมายบวกกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องหมายบวก เพื่อดำเนินการกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของสติกเกอร์หรือว่า พิมพ์ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของคำคำนี้กันนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอ ขอเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมเพิ่มสติกเกอร์ไปเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแชร์กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า Chat Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเอ่อเราในส่วนของ โปรไฟล์ของเราก็จะมีส่วนของ ข้อความแล้วก็ในในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ เราสามแต่ว่าในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการแนะนำวิธีการลบโน้ตออกก็ได้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่โน้ตนะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ในในตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือก เอ่อเพิ่มโน้ตใหม่กับลบโน้ตนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ลบโน้ตนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ ก็ทำการคลิกลบโน้ตกันลดครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการลบโน้ตให้นะครับ ก็สังเกตว่าก็ในโน้ตก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มโน้ตในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ